พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ จัดสวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบซ่อนหรือสตาร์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 จะมาเล่นกับพี่โอเกตจากช่องออเกตออเกต Channel
เขาบอกว่าต้องการการ
ตอนตอนผมทำช่องครั้งแรกชื่อช่องผมชื่อว่าแบทแมนชวนเล่นนะ
นาที
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบทแมนแชมป์การแล้วก็เปลี่ยนเป็นพินแบทแมนซ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นผิดกระจายแล้วการเหมือนเดิม ฤดูหนาวฤดูหนาวฤดูหนาวมัน มันเลยมามาแล้วนะ
หมดแล้วแม่
มันเป็นแบบใหม่เป็นแบบใหม่ ใหม่ล่าสุด
ไหนอะเอาอันไหนอะ
อันนี้อันนี้แม่อันนี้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 
อะไรเกิด
บอกลืมบอกไปว่าตอนนี้เป็น อี พี หนึ่งครับ เป็น อี พี หนึ่งครับ เขามีเขามีซื้อบาสุก้าด้วยนะ แต่ต้องสุ่มสปินก่อนจะได้นะมันระดับยากสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้แสวงหา
ขอขอซ่อนขอซ่อนซ่อน ผมผมเป็นคนซ่อน
เ
เฮ้ยโอกาสที่ผมจะเป็นผู้แสวงหามีแค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เองอ่ะ มันเป็นอะไรดีอ่ะ แล้วก็เนียนๆ
อ้าว
ทำไมออก
เอ้า วีคนก็จะวี
ตัดไปใหม่ใช่ไหม
เอาดูตุ๊กหนาวได้ไหม
ไปฤดูหนาวดีกว่า เมื่อกี้ยังไม่ได้ทันได้เล่น มีบ้านหรูหราด้วยก็อยากได้บ้อยากได้ฤดูหนาวกับเอเนี้ยที่เป็นเนชั่นนะ
ออก
แกนเข้ามาสิแกนเข้ามาสิ
อะไรแม่มันออกได้
โอ้ my god เข้ามาแล้ว
ว่าใครจะเป็น อ้าวผู้สมัครค่ะเอาซ่อนซ่อน
อ้าวผมเป็นคนหา
เฮ้ยจะไม่บอกจะไม่บอกพื้นที่แบทแมน
ผมเป็นคนหา เมื่อกี้ผมหิวข้าวมากเกินไปเสียงท้องผมร้องเลย ใบให้หน่อยครับใบให้หน่อย ถ้าผมเป็นคนซ่อนถ้าพี่โอแกนเป็นคนหาเดี๋ยวผมใบให้เลยครับ
แน่ใจ
แน่ใจอะ
โอเค แป๊บนะ
โคมไฟที่หนีผมอยู่เนี่ยใช่พี่ออร์แกนไหมโคมไฟอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ อ่ะ จะมีคนแปลก นี่ว่าแล้ว เออพี่ออร์แกนใช้พุ่งยาไหม อ้าว พี่แกเป็นของขวัญเหรอ
ใช่
นั่นว่า ว่าอยู่ปะ อ้าวพี่แกนอยู่ไหนอะครับหายไปแล้วอ่ะ อยู่ที่พี่แกนหาย นี่
ตาย
ได้อยากให้จับได้นะ
แกนตายแล้ว
เยอะหนึ่งตัว นู่น
แล้วทีนี้เอาแกนหาแล้ว
ใช่
ได้ได้นะ ใครขยับออกเป็น ขี้หมา
แกต้องไปหาที่อื่นนะ
อะไร
แกต้องไปหาที่อื่นนะ เพราะแกเห็นของแม่แล้ว
โอเค
ใช่ ไม่งั้นโกงไม่งั้นเป็นโกงแน่ เห็นของแม่แล้ว
เกือบจะยิงหมด
อยู่ตรงนี้แน่เลย ใช่ใช่
ทำไมเนี่ยเราเออไม่รู้แกนตายแล้วเหรอ
แล้ว
ว้าย เขาเห็นได้ไงอ่ะโอ้โหตายแล้ว
น่าตัวนี่นะ
ไม่เนียนมั้ง
มีใครต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป็นปืนคนยิงว่าไงใช่ไหมล่ะ
เหลือสองคนอีกแค่แปดวิเจ็ดวิ
โอ้
เรายิงมั่วได้ใช่ไหม
โอ้โน
แพ้เหรอเราแพ้อะ
ใช่ที่หนูแพ้ หนูฆ่าได้แค่คนเดียว
แล้ว ทำไมเราไม่ชอบดีเหมือนไอ้แบบเทพเจ้ามันมันไม่ได้เป็นเลย
เอาโรงพยาบาลไหมก็นั่งเล่นอยู่เอา camping ดีกว่า camping ฮะ camping โอ้โหมีคนเรียกเมชั่นเต็มเลยเรียกเมชั่นดีกว่า
อันนี้มันเลือกแบบเลือกเลยมันต้องบอก
อ๋อแล้วแคมปิ้งอ่ะ
โอ้โหเหลือโหวตแค่สองเองไปเอานี้ก็ได้
ทำไมคนเล่น
หนูไปเปลี่ยนลิขตั้งลงแล้วแม่ดูสิ
ทำไมคนเล่นน้อยจังอะ ก็เป็นคนหา
รู้แล้ว เป็นคนซ่อนเยสเออ
เอ
เมื่อกี้ผมเป็นคนหา
เราจะหมดเวลาซ่อนแล้วนะ
นี่ไปแบบ
นะให้หัวกะโหลก
เก็บ อะ
นั่นไงนั่นไงแบทแล้ว
อยู่ในคุก
แบทตายแน่
อยากเป็นคนยิงอ่ะ อยากเป็นคนยิงอ่ะ อยากเป็นคนยิงอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่ชนะหรอก
แล้ว ยิงผมเลยอยากอยากเป็นคนยิง หนูเป็นคนยิงแล้วมันเท่ดีอ่ะ มา
batman เป็นคนยิงไหม
ใช่ เป็นคนซ่อนแต่ผมโดนยิงตาย
โอเคใบนะ ใบว่าก็คือ แป๊บนะ
อยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้าน
อยู่ในบ้าน
แล้วพี่โอเกนอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านนะ
ในบ้าน
นั่นไงผมอยู่นอกบ้านหาทางเข้าบ้านไม่เจอ หาทางเข้าบ้านไม่เจอโน
ใบให้ว่าไม่มีคนซ่อนอยู่ในบ้านเลย
แล้วแล้วเป็นต้นไม้ใช่ไหม
เป็น พุ่มหญ้า
ต้นหญ้า อยู่ในห้องอะไรอะ
ซ่อน อยู่
ตอนนี้ซ่อนอยู่ในห้องอะไรอะ
โอ๊ย ซ่อนอยู่ชั้นสอง
ชั้นสอง ได้เลยเมื่อกี้อยู่ชั้นสองพอดี ต้องอยู่เลย นี่ ยิงทั้งหมดอะ
ไปแล้วจ้า
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอละ จับได้แล้วเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้แปลกๆอะ ไหนอะคนนี้ใครยิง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 เป็นไงอ่ะเป็นว่าเปรี้ยวแกนะเกโอ้โหผมยิงคนได้แค่คนเดียว อะ แล้ว คนคนนี้ชนะอีกแล้วอ่ะ
นี่
วันนี้อัดไปร้อยคลิปเลยดีกว่า หรือว่าสองร้อยหรือว่า หรือว่าห้าล้านเลยดีกว่า ลองแคมปิ้งบ้างอยากลอง แคมปิ้งอะ แคมปิ้ง นี่เสียง นี่เครื่องมันมีจริงไหม แบบเนี้ย ขอเป็นคนหาขอหาขอเป็นคนหา โอ้ยเป็นคนซ่อน มีอะไรดีอ่ะ อ๋อเริ่มฉลาด ผมว่าผมซ่อนเนียนสุดละ ผมได้เหรียญมาเพราะความเนียนผมเนียนมากเลย บายให้บายให้ อยู่เป็นที่ตีกอล์ฟครับ
อาจารย์เป็นอันคนหาล่ะ ตอนใช่ไหม
เฮ้ยผมมีปืนลาวาผมมีปืนใหม่แล้ว จังหวะนี้ออกมาเปลี่ยนเป็นตัวอื่น รีบวิ่งมาอย่างรวดเร็ว
จะเป็นคนซ่อนเหรอ ได้ไม่เป็นคนซ่อน
มีคนหาด้วย
สบายบาย ไงผมซ่อนเนียนไหมเนียนมากค่ะ
ไหนขอดูหน่อย เนี่ยตู้เย็น แบทแมนถ้าแบทแมน ซูมซูมแล้วก็มองไปข้างหลังอ่ะแล้วจะดูตรงหน้าต่างแล้วก็จะเจอเจอต้นไม้
batman batman เป็นคนยิงอ่ะ
ไม่ใช่แบทแมนเป็นคนซ่อนแบทแมนก็จะเจอต้นไม้ที่มันเป็นสีเขียว
แม่แม่ดูต้นไม้เคลื่อนที่ได้อะเต็มเลยอะ
แบทแมนเห็นไหมเห็นไหมที่เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้คล้ายๆต้นคริสต์มาสอ่ะ
ไม่หันไปข้างหลังหรอก ดู jump scare
batman เนียนมาก ปกติซ่อนก็ซ่อนแบบนี้แหละ
ดู เนียนมาก
โอ้โหพอเห็นเราแม่อีกเดี๋ยวอะ เอาใจอีกอะ
ตาย เอามันรักษาได้แต่ผมรักษาเลยอ๋อรักษาเป็น
แม่จะตายตอนที่แบบใกล้เวลาใกล้หมดต้องมาเกิดใหม่แล้วก็แพ้อยู่อย่างเงี้ย
แต่แต่ผมตายตายช้ากว่าน้องเกมอะ หรือว่าน้องเกม
แบบว่า
หรือว่าผมตายช้ากว่าน้องเกมไม่รู้ เมื่อกี้ที่ผมทำเสียงเนี้ยอย่างเงี้ยที่ผมทำอ่ะตายโดนยิงโดนคนยิงตาย
เวลาก็ วันนี้ชนะอีกแล้วมั้งเนี่ย มีมีเนี่ย
สวัสด
ไม่มีเนี่ย
ี
คุณฮะฮะ เหมือนจะแปลกๆนะ อืมยากนะ ฮัลโหลครับ ใบผมหน่อยใบผมหน่อยอะ
ไปว่า
ใช่คงไฟไหม นี่ไงผมฆ่าพี่โอแกนได้แล้ว ผมฆ่าพี่โอแกนได้แล้ว yes
แม่ใบหนูหน่อยว่าใครอยู่ตรงไหน
ทำไมปืนผมมันไม่เปลี่ยนเป็นลาวา
แม่ใบหน่อยว่าคนอื่นอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เลยอ่ะ
แม่กดชมได้
ไหนอ่ะ
ชมให้หน่อย แม่ใบหน่อยว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวคมไฟเดินได้ละ แล้วดูดิยิงอย่างยากอ่ะกระโดดไปอะมั่วมันยิงยาก เอ๊ะทำไมไม้ตรงนี้มันแปลกๆจัง มันไม่ใช่ไม่ใช่ นักเก็บแต่นักเก็บมันต้นต้นแถวนี้นะไหนยิงก่อน
มาแล้ว เกิดใหม่แล้ว ปฏิบัติภารกิจอยู่
ขอโทษนะจ๊ะ
บ้านไก่กุ๊กกุ๊กแถวๆนี้มันน่าแปลก โอ้
แต่ละคนเนี่ย
ดูดิผมเป็นคนยิงปืนแล้วผมยิง มันมีคนมาเป็นพวกผมหลายคนละ ทำค่ะเย้หมามีทำเป็นไฟให้ผมกิน
เนี่ยคนสุดท้าย
อืมอร่อย
เป็นคนหา
เป็นเฟรนช์ฟรายราดชีสเยิ้มๆ คลุกผงบาร์บีคิวกินแซ่บ
แม่ไม่ทำให้บ้างล่ะ
แม่ก็อยากเลยโหพอเห็นเรามีฝนทำยัง
ชีชีสไปทำ
โอ้โหแล้วก็หนี
ร้อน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  ร้อน มันร้อน
รอกันดิไม่เป็น
อืออือ
ไอ้คนนี้
ใครเป็นคนหาครับ
ไม่มีใครเป็นคนหาเลย
ซ่อน
เฮ้ยซ่อนอย่างเงี้ยเนียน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 ดิอย่างเงี้ยเนียนเนียนเนียน เวลาทำยังไงให้มันเนียน โววิชูเวดคิดมา
มาใหญ่เลย
เล่นไป
โววิชูเวดคิดมา ไม่เสียงดังดีกว่าเดี๋ยวมีคนรู้
โอ้แล้วจะรู้ได้ไงเอ่ย
ต้นคริสต์มาสไง เออลองเมื่อกี้ไง
ไม่แต่ว่ามันมันไม่ได้ยินนะ
ใครเป็นคนหา
อ๋อรู้แล้วตังค์แม่ตังค์มันเอาไว้ซื้อปืนได้ แล้วปืนก็จะยิงแรงขึ้น
อ๋อ
เขายิงไปแล้วเขาก็เดินหนีเนี่ย
โดนโดนโดนหนีก่อนหนีก่อน
มันหนีได้ด้วยเหรอ
จะบอกนะว่าแบทแมนน่ะที่หนีอยู่อะ
ผมเป็นตัวสีแดง หนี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  โอ้ my god โนตาย ตายพอตายแล้วรู้สึกปวดเคขึ้นมาเลย
โอ้ย
ปวดอะไรอีกแล้วนะ
ไม่หิวข้าวกันเหรอนะเกลกับพี่ออแกนอ่ะ
ปวดอุนเจ
ก็
กินมาม่ามาแล้ว
กินมาม่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาอะไรกินเดี๋ยวก่อน
ก็ยัง
เพราะมันสั่งสั่งไลน์แมนสั่งฟู้ดได้ไง
หนาวอยู่
สบายสบาย
หนาวด้วย อยากออก
หนาวด้วยวันนี้หนาวมาก
อืม
อากาศหนาวมากๆเลยอ่ะไม่อยากไปไหนเลย
จริงๆวันนี้แบทต้องไปเรียนว่ายน้ำนะมีงดเขาไปแล้ว
ใช่น้องทำไมอ่ะ
อากาศเย็นเดี๋ยวไม่สบาย
ผมไปกินข้าวก่อนนะผมผมเดินอยู่นิ่งๆ ใครเป็นคนหาห้ามยิงผมเด็ด
ก็แบทเป็นคนหาไหมเหรอ
มารับต่อไป ทำไมใส่มะเขือเทศมันน้อยใส่มายองเนสมาเยอะ
มะเขือเทศหมด
เอา เอาผมยิงพี่ออกแกนตายเฉย หนูหนูยิงพี่ออกแกนตายไปสองรอบแล้ว
ไหนสาม สามคนอยู่ในเอ่ย
เหลือสองคน
มีคนนึงอ่ะ ชนะหลายรอบเลยไม่รู้ว่าเขาเล่นโปรหรือเปล่า
ตอนเด็กหน้าคนเดิม
เนี่ยคนนั้นชนะอีกแล้วแม่
ไหนเออเฮ้ยคนนี้เก่งเนาะ
คนเดิม
เนี่ย
ไปซ่อนตรงไหน
เขาไปซ่อนตรงไหนกันหรือว่าเขาซ่อนบนหลังคาหรือเปล่าอะ
เก่งเนาะ เก่งมากเลยอะ
ซ่อนที่ไกลๆดิไม่ให้คนดู ต่างแบทเป็นคนหาอ่าเป็นคนซ่อน
อ้าว แม่ดันออกมาเนี่ยแป๊บนึง
ซ่อนสูงๆอะ
ได้ยินเสียงคนเคลียร์แมปได้ยินเสียงคนเคลียร์ไหมเมื่อกี้อ่ะ
อ้าวทำไมมันมืดจอ
น้องเกมเป็นคนหาเหรอ
สนุกดีอะมันเล่นง่ายดี map เนี้ยมันเล่นง่ายสำหรับ
แม่เป็นคนหา
สำหรับคนที่มือใหม่อ่ะ
อืม
แค่นี้ก็เห็นแล้วเตียงเนี่ยใครหมุนเตียงเนี่ย เห็นชัดจะเลย ต่อหน้าต่อตาเลย หมุนเตียง
แบทเอง
จริงป่ะ
จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่ไม่งั้นแบทจะหัวเราะทำไม
ไม่จริง
ใช่อย่างเมื่อกี้ไม่ไม่แบทไม่ไม่ตายไม่ใช่เหรอ ใช่แบทไม่ใช่เหรอ
อ๋อแสดงคนละห้อง
คนละห้องเมื่อกี้เห็นหมุนเตียงอยู่แสดงว่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาเตียงก่อนถ้าอย่างนั้นน่ะ
หนูเห็นว่ามันมีเตียงอยู่ชั้นสอง
โอ้โหเก้าอี้ลอย หาเก้าอี้ก่อนตามก่อน
แบทเปลี่ยนอุปกรณ์เลยเขารู้แล้ว
คนนี้ก็คนนี้ก็เก่งเกิน
ว่าเป็นเตียง
เปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะ
เร็วเกิน
ไปเลยแหละไปละ กี่นาทีแล้วอ่ะ โอ้ยี่สิบสองนาทีแล้วอะกับตอนนี้ปิดคลิปไหม
เสียงเคี้ยวแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
เขาเปิดตรงนั้นกันยังไงอะแกนเปิดให้มันเป็นวงแดงๆอะเนี่ยเหรอเป็นขยายนี่ปะ อ๋อเข้าใจละ
หมดจบ
จบแล้วเหรอ
มันไม่จบหมายถึง ที่หนูกินนะมันจบแล้ว
เอ้ยโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กไปแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่โอแกเดินผ่านผมไปนะ
<laughs>
โน้ตบุ๊กใครอะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่ทันน่ะโน้ตบุ๊กอยู่ไหนแล้วอะ ทั้งเก้าอี้ทั้งโน้ตบุ๊กอะไรเนี่ย
เอ๊ะ เอ้ยมันเจ็บเสีย พอน้ำเลยมามีแบ่งกันบ้าง
นี่ออร์แกนเดินผ่านแบทไปสองรอบแล้ว
แต่พี่โอแกนก็ยังไม่รู้ตัว กินเกลือดีกว่าหนูชอบกินเกลือ
คนหนีหนีเก่งมากเลยอะเขาเปลี่ยนตัวแบบเก่งมากวิ่งไว
เหลืออีก
เกือบก็
โดน
batman ขยับอ่ะ batman ขยับ
ไม่รอด
ผมจะดูพี่โอแกนเลย
แบทแมนปิดคลิปเลยมันเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม
ดี
กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บ๊ายบาย